มีกระต่ายตัวหนึ่งหลับกำลังหลับอยู่ใต้ต้นตาล ที่มีลูกตาลอยู่บนต้น มีลูกตาลแก่จัดลูกหนึ่ง ก็ได้ตกลงมาลงตูมจากต้นตาล กระต่ายตื่นตกใจเลยร้องว่าอ้าด้วยความตกใจอย่างหนัก กระต่ายก็ได้วิ่ง กระต่ายวิ่งสิบคูณพัน สิ่งที่ต่างเห็นกระต่ายวิ่งเป็นอันดับแรกคือเสือและช้าง สัตว์ต่างๆวิ่งห้าคูณหมื่น ราชท่านราชสีห์ที่เป็นผู้นำป่าก็ได้สงสัยว่ามันว่าเกิดอะไรขึ้น ราชสีห์ก็เลยถามกระต่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมถึงวิ่งแบบนั้นล่ะ กระต่ายก็บอกว่า ท่านราชสีห์ช่วยด้วยฟ้าถล่ม ท่านราชสีห์ฟ้าถล่มเพคะ จากนั้นท่านราชสีห์ก็งงว่าทำไมตนถึงไม่ได้ยินเสียงฟ้าถล่มทั้งๆที่กระต่ายได้ยินกันแน่เนี่ย
กระเป๋าเจ๊กับ ก็อยู่กับเจ๊ไง กูกูทำงานเอานมใช่ไหม
สิงโตจึงถามกระต่ายว่าที่กระต่ายได้ยินมันอยู่ไหน กระต่ายจึงพาไปที่ต้นตาลและเจอว่ามันไม่ใช่ฟ้าถล่มแต่มันคือต้นลูกตาลตกต่างหาก กระต่ายจึงรู้สึกผิดอย่างหนัก เพราะว่าตนไม่คิดให้ดีก่อนที่จะทำ กระต่ายก็เลยไปขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน ขอโทษนะเพื่อนๆสัตว์ทั้งหลาย ที่ทำให้พวกพวกท่านเดือดร้อน ข้าขอโทษจริงๆ ยกโทษอภัยให้ข้าด้วยเถิด